หลังสุดท้ายครับผม นี่ไปเฮาบัด ไปลุ้นข้างหนองพี่น้อง เอาขึ้นมานำกันพี่น้อง หนักตึงอีกคือเก่า ยางไหล โอ้แตกเขาโคบเลยแล้ว โอ้ยางมันพี่น้อง ฝุ่นมากหลาย โอ้ยางคักพี่น้องฝุ่น หลังที่เก่าเด้อพี่น้อง หลังที่เก่าพอได้ครับ โอ้หลังนี้หลายพี่น้อง สวัสดีครับมื้อนี้พ่อกับสายลุยคือเก่าครับผม มื้อนี้กับพาพี่พาน้องครับ ลงไฮ่ลงนาครับผม นี่ มาหาใส่กุ้งครับผมมื้อนี้ก็มากับสาวเปียวเด้อคุณ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาหาใส่กุ้งครับผม หลังจากบ่ได้ขึ้นบ่ได้พ้อกันโดนเนาะพี่น้อง ประมาณจักมื้อ บ่แม่นเกือบอาทิตย์พุ่นบ่ฮึ บ่ได้พ้อกันเนาะบ่มีคลิปให้เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมาหาใส่กุ้งครับ มาเบิ่งหม่องใส่ครับผมนี่ไม้นี่ครับ ไม้อักพี่น้อง ใส่กุ้งกับอักได้ยันนี่พี่น้องเอ้ยไป ถึงได้ก็มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเฮา มา มื้อนี้เอามา10หลังพอพี่น้องเฮา เอาพออยู่พอกิน พอแล้วบ่หลาย โอ้ยใส่10หลัง เอานำเลยพี่น้อง อย่าไป มันหมานเด้อ หลังแรกแห้งหมานครับ เอาหลังสองพี่น้อง ใกล้ๆกันนี่ล่ะ กุ้ง ภาษากุ้งซื่อๆพี่น้อง แต่เขาโคบละมื้ออื่นเถอะเบิ่ง เอาหลังสอง พูด โอ้ตกน้ำ ว้าคือแตนแท้ ดินนี่ยังคือแข็งแทน ปัดติทั่ว เอา ได้คือเก่า ได้บ่ โอ้ยพุ่นพี่น้องโอ้ยปลาหน่อยมาแล้ว โอ้ยคัก เป็นสัญญาณที่ดีแล้วบ้านนี้ คักแล้วพี่น้องเฮาไป ชั้นสาม โอ้ยปลาซิวหน่อย เต็มอยู่ ตั้งขี้ดินโคโม บ่เป็นหยังนั่นปลาซิวหน่อยมาแล้วพี่น้อง โอ้ยอย่างคักเลยเบิ่งบ่พี่น้อง เอาเสียวมุดน้ำให้เบิ่ง โอ้ยปลาซิวหน่อยตื่นบ่ได้บ่ได้ พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งเพิ่นมาตอมเมีย เพิ่นได้กินหัวอาหาร เอ้ยยังคักพี่น้อง หมานแน่นอนพี่น้องมื้ออื่น โอ้ยฝุ่น ไปครับผม เหลืออีกสองหลังเขา เอาพี่น้องหลังสุดท้าย เอา อยู่ที่สำนี่ นะครับผมมื้อเช้าจังไหนเขาก็มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง เอาใส่ทีมไว้เนาะ มื้อเช้ามายามแต่เช้าครับผม ขี่รถมาสวยสิฮอดพี่น้อง10 12กิโลครับ ฮอดหมองใส่ มาใส่อยู่หน้าเจ้าของดอกวะ โอ้ฝุ่นพี่น้อง ปลาขาวหน่อยสวบเต็มอยู่ เพิ่นได้กินหัวอาหารพี่น้อง มีแต่ปลาขาวหน่อยมื้ออื่นแน่นอนพี่น้องแตกสัวๆแน่นอนครับ ถามว่าลุ้นนำกันเด้อครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันยามมื้อเช้าครับผม มาพ้อกันยามเช้าๆเนาะ ยามมื้อเช้าครับผม ยามมื้อเช้าของวันที่12นะครับ เราก็ได้เวลาไปยามกุ้งครับผม ครับมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับผมบู๊หมอกกำลังลงพี่น้อง อากาศก็บ่ค่อยหนาวปานใดครับ พออุ่นๆเนาะ นี่ครับบู๊บรรยากาศหมอกกำลังมาพี่น้อง จังไดเฮาก็ไปยามกุ้งไปลุ้นไปชมนำกันเด้อพี่น้องบัดนี้เฮา ว่าสิหมานบ่เนาะมื้อนี้เนาะ กำลังแล้วเวียกแล้วงานพี่น้องกำลังกรีดยางแล้วกรีดยางแล้วก็ได้ลงมาครับ บรรยากาศสวยๆอากาศอุ่นๆครับพี่น้อง หลังจากเฮาบ่ได้พ้อกันโดนเนาะเกือบโอ้บ่แม่นเสียอาทิตย์พุ่นบ่ฮึ ประมาณอาทิตย์พุ่นน่ะ <laughs> เฮาบ่ได้พ้อกันเนาะ ก็เลยมานี่ครับ เห็ดก็บ่ได้ไปหาพี่น้องเห็ดซุมื้อนี้ก็น่าจะมีน่าจะออกอยู่ครับแต่ว่าก็อยากจะห่างอยู่ดอก เห็ดก็น่าจะเป็นเห็ดน้ำหมอกเนาะ คุณพี่น้องโอ้ยหมอกกำลังมาพี่น้องเอาละบัดนี้โอ้ย สุดยอดครับผมบรรยากาศนี่แหละครับบ้านนอกเขาจังซี่ล่ะ บ้านนอกก็มีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ฝุ่นเสียงนกเบ้ยฝุ่น ครับพี่น้องเขาก็มาฮอดหม่องไส้แล้วเนาะ ครับไปพี่น้องพยายามเฮา เอ้ยพี่น้องหนาว บรรยากาศครับพุ่น ให้นาครับผมเขาสั้นเบิดพี่น้อง เอ้ยพุ่นเขาสั้นเบิด <laughs> ไปพยายามนำกันครับผมไปลุ้นนำกัน นี่ครับ ตะกร้าใส่ครับผม มา ลุ้นนำกันเลย เอ้ยหนาวระบาดที่นี่พี่น้อง หลังแรกครับผม อู้แตกเข้าคอพี่น้อง เอาหมันระบาดเงา คักบันมา ปาดกุ้งมีตัวใหญ่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พูดนะ ปลาขาวหน่อยก็มีพี่น้องโอ้ยหมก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  เอาหลังแรกแหกมันเนาะพี่น้องเนาะ ลุ้นกัน ขอบรถไป สั่นสั่นสั่น <laughs> อุ้ยหนาว ยำกุ้งยำกุ้งหมานหมานหมาน โอ้หุ่นหลังแรกพี่น้องโอ้ย เด็กกล้วยแล้วไปหลังสองพี่น้องไป โอ้ยเหมาะเหมาะเหมาะ หลังสองพี่น้องมึงทางลง แต่เขาโคบอีกแล้ว โอ้ หลังสอง ว่าหลังสองนี่ว่าปันไดพี่น้อง หลังสองนี่ว่าปันไดเนาะโอ้ยเนี่ยยังคือเก่า ผลหลังสองพี่น้อง เอา เปรียมกัน ใส่10หลังพี่น้องเอา บ่ใส่หลายเนาะ เบิดพี่น้องเอา เอ้ยหนาวพี่น้อง ว่าเป็นสิบ่หนาว ตอนขี่รถใหญ่มากคือบ่หนาวเนาะ มาวันนี้เพิ่นหนาวบัดเอา หลังสามครับ โอ้ยมือน้ำหมอกซะเนาะ พุ่นปลาแต่เขาโคบ เปลี่ยนไหนหลังนี่ อู้ แต่เขาโคบพี่น้อง พุ่น อุ้ยแต่เขาโคบ โอ้หนักตึงๆเลยว่ะพี่น้องหลังนี่ น่าจะหมานน่าจะหมานหลังนี่ โอ้หนักตึงๆหรือหนักหัวอาหารบ่หันพี่น้องเอ้ย ใส่หัวอาหารบักหลาย โอ้พุ่นกวางเอเล่พี่น้อง ว้า ตัวนี้ ตัวใหญ่ๆพี่น้องกุ้งไหมป๊าดเบิ่งนี่ โอ้พุ่น ยอดปลาหมัด หลังซีพี่น้องมา ป๊าดผู้ใดมาเสียไว้ เสียบคักเสียบแน่แทน รุ่นรุ่นรุ่นเอาขึ้นมาน้ำกันพี่น้อง หนักตึงอีกคือเก่า หลังซี พุ่น <laughs> หลังหาครับผม อู้ เหยียบหลุด อู้ แตกเขาโคบเลยแล้ว <laughs> อู้ ยังมันยัง หลังหาครับผม ฝุ่นมาไป อู้ ยังครับพี่น้อง ฝุ่น ไป เท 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 เอา เท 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 พี่น้อง รุ่นพี่น้อง โคบโคบ แต่ก็โคบคือเก่าพี่น้อง ฝุ่น สวดๆ อยู่ หลังที่ 6 พี่น้อง แต่ก็โคบเยอะ ว้าว ยังหนัก ป๊าด อันนี้เป็นตาคักแท้ โอ้ หลังนี่ยังหลาย หลังที่ 9 เด้อพี่น้อง หลังที่ 9 พอได้ครับ มาเบิ่งหลังที่ 10 โอ้ หลังนี่หลายพี่น้อง แต่โคบคือเก่า ปักซิวก็หลายพี่น้อง โอ้ นี่ครับผลงานเนาะ ถือว่าโอเคครับผม โอ้ สิบ่ครึ่งโลอยู่บ่ ครึ่งกะตา <laughs> สุดยอดพี่น้อง ป๊าด ใส่เทื่อแรกเด้อนี่ กำลังเคยมาใส่ เหยื่อก็เป็นเหยื่ออันนี้เด้อพี่น้อง เหยื่อหัวอาหารปลาดุก หัวอาหารปลาดุก หัวอาหารปลานิลครับ หัวอาหารปลา โอ้ เบิ่งตัวกุ้งเนี่ยพี่น้อง พุ่น ยังคัก สวย งาม ไปครับผม เนาะ ครับพี่น้อง มาเบิ่งผลงานครับผม โอ้ยางเมื่อยพี่น้องคุณ โอ้ยางมัน ผ่านครับ สุดยอดพี่น้อง จังไหนก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมครับผม สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวก๊อฟก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อครับ จังไดไปเจอกันคลิปหน้าครับผมว่าบ่าวก๊อฟสิไปเฮ็ดหยังเนาะคลิปหน้าเนาะ จังไดก็ไปลุ้นไปชมนำกันเด้อพี่น้องคลิปหน้าเฮา ไปเฮ็ดหยังกันเดี๋ยวไปเจอกันครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวก๊อฟขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ